โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube นะคะ พี่กันนมแม่ค่ะ สวัสดีทางตอตอด้วยนะคะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะกับหัวข้อที่ยัง เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ รวมถึงพี่กันด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจดีๆในการไลฟ์ให้กับพี่กันค่ะ วันนี้นะคะเที่ยงครึ่งนะคะโดยประมาณค่ะทานข้าวเสร็จแล้วก็มาเจอกับพี่กันค่ะ หัวข้อไลฟ์วันนี้นะคะเป็นก็อยากจะให้ต่อเนื่อง ในเรื่องที่เรากำลังสนใจอยู่เรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากเชื้อไวรัสนะคะใครดูโพสต์พี่กันเมื่อคืนบ้างนะคะ มันมีข้อมูลนะคะของสมาคมกุมารแพทย์แห่งอเมริกานะคะที่เขารวบรวมเชื้อนะคะที่ทำให้เกิด กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้นะคะคือเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียโปรโตซัวเชื้อราต่างๆนะคะซึ่งพี่กันก็ทำในเรื่องของเชื้อไวรัสมาบอกให้กับ คุณแม่คุณพ่อนะคะเพราะเชื้อไวรัสเป็นอะไรที่ติดง่ายเนาะแล้วเด็กลูกๆเรามันก็จะเป็นโรคที่ติดเชื้อไวรัสเดี๋ยวจะพูดคร่าวๆให้ฟังสำหรับ20เชื้อไวรัสนะคะที่ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ อะดีโนไวรัสอาโปชิคุนคุนย่าคางทูม เอนเทโรตับอักเสบบีตับอักเสบซี RSV หัดเยอรมันโรคเริม HIV โปลิโออิสุกอิสัยไข้หวัดใหญ่โคโรนาไวรัสโรคฝีดาษลิงนะคะ นี่โดยประมาณเลยค่ะสำหรับโรคเชื้อไวรัสฟังดูแล้วนี่คือเยอะมากเลยเนาะ เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ได้นะคะตามข่าวของน้องไดอาน่านะคะ ซึ่งวัน เมื่อเช้าดูข่าวคุณสรยุทธ์นะคะก็มีการชี้แจงนะคะจากคุณหมอนะคะสสจ.จังหวัดชุมพรนะคะเขา เบื้องต้นนะคะจากการตรวจ เลือดนะคะเขาบอกว่าน้องน่าจะติดเชื้อไวรัสนะคะเอนเทโรไวรัส ทีนี้หลายคนก็เอ๊ะเอนเทโรไวรัสถ้า นึกถึงเราจะคุ้นเคยค่ะคือมือเท้าปากแล้วก็เฮอร์แปงจิน่าค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ตัวมันเอนเทโรไวรัสต้องบอกว่ามันมีหลายตัวมากๆเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เลยก็เราจะมาพูดถึงวัคซีนค่ะว่าแล้ววัคซีนเสริมตัวไหน ที่จะช่วยนะคะ ที่จะช่วยลดนะคะในการ ป้องกันลดอาการรุนแรงในการเจ็บป่วยเมื่อเกิดการติดเชื้อไวรัสนะคะ คือต้องบอกนิดนึงการฉีดวัคซีนของเราไม่ใช่วัคซีนฉีดวัคซีนแล้วเราจะไม่เป็นโรคนะคะถ้าเราเข้าใจกันอย่างเช่นแบบสมัยโควิดนะคะเราต้องเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนทุกตัวคือป้องกันความรุนแรงเมื่อเป็นโรคหรืออย่างเช่นใครฉีดวัคซีนอิสุกอิสัย ก็จะเป็น แต่ ผื่นจะขึ้นไม่เยอะ ตุ่มจะขึ้นไม่เยอะ ถูกไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ วัคซีนทุกตัวจำไว้เลยว่ามันจะทำให้ไม่เกิดอาการรุนแรงนะคะ แล้วถามพี่กันว่า แล้วเราควรจะฉีดวัคซีน เสริมดีไหมพี่กัน แน่นอนค่ะ การฉีดวัคซีนเสริมก็ป้องกันการเกิดอาการรุนแรง ภาวะ แทรกซ้อนรุนแรงอื่นๆ มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอย่างเดียวนะ มันในเรื่องของปอดอักเสบอะไรอีกนะคะ ดังนั้น ก็แนะนำว่าต้องเสริม เดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่า แล้ววัคซีนเสริมตัวไหนที่ ป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆ ที่ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันนิดนึงนะคะ มาต่อกันนะคะ ในเรื่องของ กลับมาเรื่องของ Entero ก่อน Enterovirus ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ จะเรียกว่าเราคุ้นเคยดีไหม จริงแล้วมันไม่ใช่ มันทำให้เกิดเชื้อ มันมีเชื้อหลายตัวที่อยู่ในกลุ่มของ Enterovirus นะคะ แต่ที่เรารู้จักและคุ้นเคยคือเชื้อที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก เฮอร์แปงนะคะ นอกจากนี้ยังมี Enterovirus ที่ทำให้เกิดโรคได้ถึง 68 สายพันธุ์ทีเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะ ไอ้ตัว Enterovirus เนี่ยจะบอกนิดนึงนะคะ ถ้า เราได้รับเชื้อเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ ที่ทำให้น้องเป็นเนาะ น้องไดอาน่านะคะเป็นนะคะ ที่ตอนนี้เขาสรุปมาเบื้องต้นนะคะ แต่เขาต้องตรวจละเอียดอีกทีนึงนะคะ ซึ่งมีวัคซีนป้องกันไหม นะคะ จะบอกว่านะคะ วัคซีนที่ป้องกันเชื้อ Entero นะคะ หรือวัคซีนป้องกัน Enterovirus นะคะ มีเป็นวัคซีน Entero 71 นะคะ ป้องกันเชื้อไวรัส Entero 71 นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อก่อโรคมือเท้าปากแล้วก็เฮอร์แปงเจน่าเนี่ย ชนิดรุนแรงค่ะ ชนิดรุนแรงยังไงคะ ก็คือ ไอ้เชื้อที่ก่อโรคมือเท้าปากไอ้ตัว Entero เนี่ยที่มันก่อโรคมือเท้าปากมันไม่ได้มีตัว Entero 71 อย่างเดียว มันมีหลายตัว แต่ ตัว Entero 71 เป็นเชื้อก่อโรคที่ถ้าเราเป็นมือเท้าปากแล้ว อาการจะรุนแรง ตัวนี้มีวัคซีนแล้วค่ะ ฉีดได้เมื่อไหร่ ฉีดได้ 6 เดือนนะคะ ฉีดได้ตั้งแต่ 6 เดือนนะคะ จนถึงก่อน 6 ปีค่ะ ฉีด 2 ครั้งห่างกัน 1 เดือน ถ้าท่านใดพร้อมก็แนะนำว่า ไปฉีดได้เลยนะคะ ไปฉีดได้เลยนะคะ เพราะฉีดได้ตั้งแต่ลูกอายุ 6 เดือน แต่ถ้าฉีดแล้วอย่าคาดหวังว่าลูกจะไม่เป็นมือเท้าปากนะคะ ลูกก็อาจจะมีเป็นมือเท้าปากจากเชื้อตัวอื่น นะคะ และก็ป้องกันความรุนแรงของการติดเชื้อ Entero 71 อะไรอีกนะคะ วัคซีนเสริมตัวไหนอีกนะคะ ที่ช่วยลดการติดเชื้อจากโรคไวรัสนะคะ ก็คือไข้หวัดใหญ่ค่ะทุกคน ไข้หวัดใหญ่ต้องฉีดทุกปีเป็นประจำนะคะ ควรฉีดทุกปี เพราะว่าการออกวัคซีนมาแต่ละรอบแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเขาออกมาตามเชื้อที่ระบาดในช่วงนั้นนะคะ ก็แนะนำว่าต้องฉีดทุกปีนะคะ ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ อะไรอีก ไวรัสอะไรอีกนะคะ ไวรัสไข้เลือดออกที่มียุงเป็นพาหะนะคะ สามารถฉีดได้นะคะตั้งแต่อายุ 4 ปีถึง 60 ปีค่ะ ไข้เลือดออกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าเคยเป็นแล้วยิ่งฉีดค่ะ เป็นคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าเคยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเป็น มือเท้าปากแล้วต้องฉีดอีกไหม ฉีดนะคะ อ่ะ วัคซีนป้องกัน วัคซีนเสริมป้องกันโรคอะไรอีก อีสุกอีใสค่ะ เดี๋ยวนี้อีสุกอีใสพี่ว่าก็ฉีดกันเยอะนะคะ วัคซีนอีสุกอีใสหรือสุกใสนะคะ ฉีดได้ที่อายุ 1 ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อน เขาจะให้ฉีด 2 ครั้งค่ะ ครั้งแรกแนะนำให้ฉีดประมาณเนี่ย 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งนะคะ ครั้งที่2นะคะ ก็ห่างจากเข็มแรกเนี่ย 3 เดือนค่ะ แต่ในเด็กที่อายุ 13 ปีขึ้นไปเนี่ยให้ห่าง 2 ครั้งเนี่ยให้ห่าง 4-8 สัปดาห์ค่ะ สำหรับอีสุกอีใสนะคะ ก็คือฉีด 2 ครั้งในคนที่ยังไม่เป็นนะคะ นี่เลยเป็นวัคซีนเสริมที่แนะนำว่าเราควรให้ ลูกฉีดค่ะ อาจจะรวมถึง IPD ที่ ป้องกันโรคปอดอักเสบด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดความรุนแรงเวลาที่ลูกเจ็บป่วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ อย่างเมื่อกี้พี่กันบอกไปแล้วว่า 20 ไวรัสที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ มันมีเรื่องของบางตัวที่เราฉีดอยู่แล้วในวัคซีนพื้นฐานทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ พวกคางทูม โปลิโอ หัดเยอรมันเนี่ย มันเป็นวัคซีนพื้นฐานอยู่แล้ว เราได้รับการฉีดอยู่แล้ว หน้าที่ของพ่อแม่ พาลูกไปฉีดวัคซีนตามนัด หนูลืมไปทำยังไงพี่กัน หรือว่าลูกป่วยทำยังไงพี่กัน ไปให้เร็วที่สุดเมื่อลูกหายป่วย หรือไปให้เร็วที่สุด หลังจากที่เรารู้ตัวหรือว่าเรานึกได้ หรือว่าเราสะดวกต้องเร็วที่สุด เพราะว่าอะไรยิ่งเร็ว ภูมิคุ้มกันก็จะได้สร้างเร็วขึ้นค่ะ ไม่งั้นเราก็จะมานั่งรู้งี้เนาะ เราจะมานั่งแบบอย่างนี้นะคะ รู้งี้น่าจะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับเรื่องของวัคซีนเสริมนะคะ ก็ใครถามพี่กันมาคือคอมเมนต์ถามมาเป็นเอกฉันท์มากว่า วัคซีนเสริมตัวไหนดีนะคะ วันนี้ก็ได้พูดให้ฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาพูดคุยเรื่องอื่นๆนะคะ อ๋อเรื่องนี้เราก็พูดกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ กันแล้วเนาะ มือเท้าปากนี่จัดอยู่ในหมวดไหนก็คือ Enterovirus นะคะซึ่งมันก็มีมือเท้าปากเนี่ยมันมีหลาย Enterovirus เนี่ยหลายตัวที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากแต่ Enterovirus 71เนี่ย มันเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดมือเท้าปากชนิดรุนแรงค่ะซึ่งมันมีวัคซีนนั่นเองที่พี่กันบอกก็คือฉีดได้ค่ะ น้องจะครบ2เดือนอีก3วันควรฉีดเสริมดีไหมนะคะ ฉีดแนะนำนะคะ2เดือนนี้มี IPD แล้วนะ2เดือนนะคะ วัคซีนเสริม คือถ้าไม่เดือดร้อนนะคะพี่ ก็แนะนำว่าเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเอาพูดตรงๆนะคะเพราะว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ เราก็ควรจะฉีดแล้วก็ฉีดให้ครบนะคะถ้าจะช่วย save cost ของคุณแม่พี่กันแนะนำว่าถ้าเป็นวัคซีนหลักให้ฉีด ที่โรงพยาบาลหรือรพสต.แต่ถ้าวัคซีนเสริมต้องจ่ายเงิน อันนี้คุณแม่ก็ต้องยอม ไปฉีดเอกชนหรือว่าคลินิกอะไรต่างๆนะคะ โดยการเปรียบเทียบราคาก่อนค่ะนะคะ ตอนนี้หลานสาวป่วยโรคอุจจาระร่วงนะคะต้องดูแล รักษายังไง หมอให้ทานแค่จ่ายยาและให้ดูอาการไปก่อน คืออุจจาระร่วงแนวทางการรักษาตอนนี้คือเขาให้ยาเป็นแอนติไบโอติกยาฆ่าเชื้อเนาะแล้วก็ ให้ดูแล เพื่อลดภาวะช็อกจากการขาดน้ำสูญเสียเกลือแร่ก็คือให้น้ำเกลือกินเกลือแร่ แบบนี้นะคะการรักษาค่ะแนวทางการรักษาถ้ามีปวดท้องเขาก็จะให้แบบ ยาแก้ปวดเกร็งท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ คุณแม่นกกระตั้วถามว่ามือเท้าปากนะคะ ห่างกัน กี่เดือนนะคะสำหรับวัคซีน Enterovirus 71นะคะห่างกัน1เดือนค่ะ ราคาอย่าถามพี่กันนะเพราะว่าพี่กันไม่รู้ราคาเลยค่ะนะคะไม่รู้ราคาของวัคซีนนะคะ ต่อไปค่ะ คุณแม่เพิ่งมาเดี๋ยวฟังย้อนหลังได้พี่กันจะไม่ลบไลฟ์ไปดูชื่อไวรัสที่โพสต์ข้างล่าง ที่พี่กันลงเมื่อคืนนะคะ20ไวรัสนะคะแต่ว่ามันยังมีโรคอื่นๆอีกจริงๆแล้ว ตั้งแต่โควิดมาทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่และป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆนะพี่ว่าเด็กสมัยนี้ก็รู้จักการใส่แมสมากขึ้นเยอะนะคะ การล้างมือก็สอนให้ลูกเป็นนิสัยมันก็จะช่วยได้นะคะถามว่าแล้วเราจะป้องกันยังไงไม่ให้ลูกเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสป้องกันคือเราป้องกันไม่ให้ลูกหรือว่าเป็นโรค ที่เกิดจากเชื้อไวรัส หรือ เกิดน้อยที่สุด นะคะ เพราะว่ายอมรับว่าบางทีป่วยเป็นอาจินค่ะเดือนหนึ่ง 2-3 โรคนะคะก็ มัน มีโอกาสเสี่ยงนะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่สัมภาษณ์ในกรรมกรในของคุณสรยุทธ์อะนะคะข่าวเรื่องเล่าเช้านี้เนาะท่านก็บอกว่า เขาเป็นคุณหมอเด็กคุณหมอเด็กบอกว่ามักจะเจอในเด็กที่สุขภาพแข็งแรง ไม่ใช่เจอในเด็กสุขภาพอ่อนแอนะคะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากไวรัสเนี่ยคุณหมอบอกว่าคุณหมอเป็นหมอเด็กมามักจะเจอใน เด็กที่สุขภาพแข็งแรง แล้วเวลาเด็กที่ เป็น โรค กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยคุณหมอบอกเป็นโรคที่ทางการแพทย์รู้กันดีว่าก็คือ1ใน 3เสียชีวิต1ใน 3หายแต่มีรอยโรคเรียกว่าอะไร มีปัญหาที่กล้ามเนื้อหัวใจคืออาจจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจพิการอีก1ใน 3เป็นในเรื่องของ หายแต่ว่าคือต้องแอดมิด เจ็บป่วยนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่พอเป็นปุ๊บคุณหมอก็จะคุยเรื่องแนวทางการรักษากับพ่อแม่ในเรื่องของการแบบประคับประคองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบนี้แสดงว่ามันรุนแรงมากๆนะคะมันเลยทำให้เราอะ ฟังแล้วก็รู้สึกยิ่งกังวลเนาะ1-6 เดือนมีแล้วครบ6 เดือนนี่ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้แล้วเลยคุณพ่อ IPD นะคะ IPD นะคะวัคซีน IPD ก็ได้นะคะ3 ขวบฉีดไปแล้ว2 เข็มค่ะไข้หวัดใหญ่ก็คือปีละครั้งนะคะ อย่าลืมนะว่าปีละครั้งนะคะ ขวบครึ่งวัคซีนเสริมตอนนี้ฉีด IPD กับไข้หวัดใหญ่มีวัคซีนแนะนำที่ควรฉีดอีกไหมสุกใสฉีดหรือยังวัคซีนสุกใสนะคะ1 ขวบนะคะคุณแม่นะคะก็ฉีดได้เลยนะคะ IPD ควรฉีดจริงๆแล้วมัน ควรจะฉีดอะค่ะ IPD นะคะเพราะว่าโรคเวลาที่เด็ก เจ็บป่วยนะคะ เวลาป่วยเป็นพวกเชื้อไวรัสมันถ้าลงปอดคือจะมีเรื่องของที่เราเรียกว่าลงปอดมันคือเรื่องของปอดอักเสบเนาะ IPD นะคะก็คือแนะนำว่าควรฉีดก่อนที่จะอายุ2 ขวบนะคะคือเพราะมันต้องเริ่มเข็มแรกเนี่ย2 เดือนนะคะ ฉีดให้ครบก่อน2 ขวบอะค่ะ คุณแม่บอกว่าฉีดครบทั้งหลักและเสริมเหลือวัคซีนไข้เลือดออกค่ะน้องอายุเพิ่ง4 ขวบใช่ไข้เลือดออกจะฉีดได้ที่4 ขวบนะคะสวัสดีค่ะแม่หมูลีค่ะ3 ขวบชอบดูดนิ้วมากกลัวมากทำยังไง ฉีดไข้หวัดใหญ่ไปอย่างเดียวอีก ตอนนี้เข้าเนอร์เซอรี่แล้วด้วย เข้าใจเลยเวลาที่ไปเนิร์สอะเดี๋ยวขอพูดนิดนึง คือเราอะ ก็พยายามป้องกันลูกเราเนาะเราก็จัดเตรียมของใช้ส่วนตัวไปอะ พี่เคยเจอนะว่าใช้ ผ้าผืนเดียวกันเช็ดให้เด็กทั้งห้องอะนะคะอันนี้ไม่บอกที่ไหนนะอันนี้คือจะบอกว่า โอ้ my god นะคะคือถ้าเป็นลูกคุณคุณจะรู้สึกยังไงนะคะอันนี้พี่เคยเจอเลย ต้องบอกว่า มันยิ่งทำให้การแพร่กระจายเชื้อโรคต่างๆมากขึ้นบางคนเนี่ยเดี๋ยวบางคนพ่อแม่คือลูกอาจจะเพิ่งเริ่มมีน้ำมูกใสๆหรือได้รับเชื้อมาแต่ยังไม่มีอาการไข้คุณแม่คุณพ่อบางคนให้ไปโรงเรียนเนาะ บางทีก็ไม่อยากโทษคุณพ่อคุณแม่นะแต่ว่าไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องใส่แมสนิดนึงนะคะ แต่เวลาตอนไปอยู่เนี่ยอาจจะต้องคุณครูต้องคอยดูนะเด็กคนไหนมีไข้จับแยกนิดนึงนะคะของใช้ส่วนตัวเนี่ยต้องของใครของมันมันเป็นของใช้ส่วนตัวจริงๆเนี่ยต้องระวังนะคะไม่งั้นก็ป่วยกันทั้งห้องอะค่ะ ลูกชายนะคะได้8เดือน1ปี8เดือนไม่ค่อยทานข้าวน้ำหนักไม่ขึ้นแต่มีโรคประจำตัวโลหิตจางก็โรคโลหิตจางเนี่ยก็มีส่วนทำให้ น้ำหนักไม่ขึ้นเนาะ ถ้าลูกไม่ทานข้าวย้อนกลับไปดูก่อนค่ะงดนมมื้อดึกหรือยัง กินนมมากไปไหม เพราะว่ากินนมมากมันจะทำให้กินข้าวน้อยนะคะพาออกทำกิจกรรมทางกายเท่าที่น้องทำไหวไม่เหนื่อยเกินแบบโลหิตจางอาจจะทำให้เหนื่อยง่ายนะคะก็คือคุณแม่คุณพ่อก็พาทำกิจกรรมที่พอทำได้นะคะก็จะได้มีความรู้สึกหิวแล้วก็อยากอาหารก็จะกินอาหารได้มากขึ้น รักพี่กันมากขอบคุณมากค่ะ พี่กันก็ไม่อยากจะฉวยโอกาสนี้นะคะเชิญชวนทุกคนค่ะมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นะคะ จะเรียกว่าอะไรจะฉวยโอกาสดีไหม <laughs> เขาบอกเลยว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต้องบอกว่านมแม่มี เรียกว่าภูมิคุ้มกันที่ดีเลยให้กับลูกน้อยของเราเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าลูกจะไม่ป่วยถ้ากินนมแม่แต่การป่วยของลูกจะไม่รุนแรงค่ะแล้วมันเป็นภูมิคุ้มกันแรกๆที่ให้ลูกได้ค่ะเพราะส่วนใหญ่แล้ววัคซีนเนี่ยเราจะเริ่มที่2เดือนใช่ไหมคะ และระหว่างแรกเกิดถึง2เดือนสิ่งที่ลูกต้องได้ภูมิคุ้มกันคือได้จากไหนหลังคลอดเนี่ยถ้าคลอดทางช่องคลอดก็มีภูมิคุ้มกันจากช่องคลอดนะคะ แล้วสิ่งที่ลูกจะได้อีกเนี่ยคือการกินนมแม่โดยเฉพาะน้ำนมเหลืองคอลตุ้มเป็นน้ำนมที่มีภูมิคุ้มกันสูงที่สุดคุณพ่อคุณแม่จำไว้นะคะห้ามพลาดค่ะมีลูก ต้องให้กินนม แม่นะคะโดยเฉพาะนมเหลืองเนี่ยต้องกินให้ได้และก็ต้องเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย6เดือนนะคะ นมแม่นะคะตอบทุกโจทย์นะคะจริงๆแล้วนมแม่เนี่ยเวลาที่เราฉีดวัคซีนเนาะแม่ฉีดเนี่ยลูกจะได้ภูมิคุ้มกันด้วยนะอย่างวัคซีนโควิดอย่างนี้นะคะ เราช่วยลูกได้นะคะ วัคซีนเสริม IPD ต้องเอาให้ครบเลยแม่หมูลีนะคะ ก็คือลดอาการเกิด มันลดความรุนแรงเวลาที่เราเจ็บป่วยอะค่ะต้องฉีดนะคะ1 ขวบ 7 เดือนนะคะโอ้มีวัคซีนเสริมไหมคะพี่กันแน่นอนไข้หวัดใหญ่ฉีดนะคะ อีสุกอีใสฉีดนะคะ2 ขวบค่ะสอนลูกใส่แมสยังไงดีร้องไม่ยอมใส่ การสอนลูกใส่แมสเคยทำโพสต์เรื่องนี้เคยไลฟ์เรื่องนี้ไปช่วงโควิดใหม่ๆเลยค่ะเพราะว่าเด็ก สมัยก่อนไม่ใส่แมสผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใส่เนาะขนาดพี่แกนเป็นพยาบาลพี่แกนยังใส่แมสแค่ตอน ทำคลอดตอนเข้าห้องผ่าตัดเลยนะ แต่พอมีโควิดปุ๊บ โลกเปลี่ยนแล้วเนาะ เด็กเรียนรู้ที่จะใส่แมสแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้แต่จะบอกว่า ถ้าลูกไม่ยอมใส่เนาะเด็กอาจจะไม่ยังเพิ่งเคยเป็น nurse ขึ้นไปเพิ่งจำเป็นต้องใส่เนี่ยแกแนะนำว่าให้เราเริ่มจากการ อ่านหนังสือนิทานก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดเรื่องลูกลิงไม่ยอมใส่แมสอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือสอนให้รู้ว่าการใส่แมสมันป้องกันยังไงคนนู้นคนนี้ใส่คนในบ้านใส่ให้เห็นพ่อแม่ต้องใส่ให้ลูกด้วย หลังโควิดมามันทำให้พี่กันเจอเด็กบางคนไม่กล้าถอดแมสนะ วันนั้นที่งานมหกรรมนมแม่ที่พี่กันจัดที่เซ็นทรัลระยองค่ะ เด็กบางคนมาใส่แมสแล้วพอจะถ่ายรูปกับประกันคุณแม่ก็จะมาบอกว่าให้ถอดแมสถอดแมสเด็กไม่กล้าถอดนะถอดแล้วเขาจะหงุดหงิดร้องไห้ไม่มั่นใจ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรพี่กันไม่บังคับอยู่แล้วนะคะก็บอกพ่อแม่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะอะไรเงี้ยคือน้องเขาติดเป็นนิสัยถ้าเขาใส่แล้วเขารู้สึกมั่นใจก็ให้เขาใส่ไป นะคะ ลูกพี่กันเคยเป็นอยู่ช่วงนึงแต่ตอนเนี้ยพอตอนนี้อยู่ป.4 นะน้องจินนาเริ่มกล้าถอดแมสแล้วก่อนหน้านั้น เป็นคนในบ้านที่ใส่แมสเป๊ะมากที่สุดค่ะ นะคะต้องบอกเลยสอนให้เป็นนิสัยเลยเนาะ ก็เล่านิทานแบบอย่างค่ะเล่านิทานแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับลูก แม่พรพันธ์บอกว่าวันนี้เพิ่งพาไปฉีด IPD มา วัคซีนมือเท้าปากเรียกแบบนี้ได้เลยใช่ไหม มือเท้าปากคือจริงๆต้องเรียกว่าวัคซีนป้องกันวัคซีน Enterovirus 71ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ป้องกันมือเท้าปากทุกสายพันธุ์นะคะ เนี่ยราคามีคนถามจริงๆนะคะราคาพี่ไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่ามันเรทโรงพยาบาลเนาะเอกชนคลินิกอะไรเงี้ยไม่เท่ากันนะคะ3 ขวบก็มีไข้หวัดใหญ่นะคะไข้หวัดใหญ่ ที่ต้องฉีดนะคะอะไรอีก เมื่อกี้พี่กันบอกสุกใสนะคะ1 ปีขึ้นไป ล้างจมูกทุกวันได้ไหมล้างได้เลยค่ะทุกคนล้างแบบถูกวิธีมันไม่เกิดอันตรายนะ ล้างจมูกทุกวันได้เลยนะคะ เวลาล้างจมูกเนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยลดเชื้อโรคที่มันอยู่ที่โพรงจมูกออกนะคะ มันช่วยทำให้ขนจมูกเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะมันเอาพวกฝุ่นละออง น้ำมูกที่เกาะที่ขนจมูกออกใช่ไหมคะ พอเอาออกปุ๊บ ขนฝัดในจมูกก็จะทำงานได้ดีขึ้นมันก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าไป การล้างจมูกก็ยังจะช่วยลดพวกเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในทางเดินหายใจจนทำให้เราเจ็บป่วยได้ทำให้หายใจสะดวกขึ้นนะคะในคนที่เป็นภูมิแพ้เยื่อบุจมูกมักจะแห้งแล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคืองมีน้ำมูก ไอจามนะคะ การล้างจมูกก็ทำให้เยื่อบุชุ่มชื้นลดอาการระคายเคืองก็ลดอาการภูมิแพ้ได้นะคะล้างได้ทุกวันนะคะถ้าจะล้างก็คือล้างได้ทุกวันเลยยอมรับเลยฝุ่นเยอะมากแล้วก็ ข่าวร้ายของวันนี้คือระยองพี่ขึ้นอันดับ3ค่ะแต่เมื่อวานพี่ก็ทนไม่ไหวค่ะก็ต้องออกไปออกกำลังกายนะคะเพราะตั้งแต่ปีใหม่มาคือแน่นมากก็คือ ตัวแน่นนะคะ <laughs> ก็ไป ออกไปเดินกลางแจ้งเนาะโอ้แต่ก็เมื่อวานก็เดินไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ว่าเช้านี้มานะคะบอกว่าระยองอยู่อันดับ3ของประเทศนะคะ แย่เลยนะคะ ทางนี้จริงๆแล้วอยากระยองอยากดูแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นเหมือนกันนะ สังเกตเวลาที่แก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นพี่เห็นแต่ระดับประเทศที่เขากำลังคิดกันเนาะแล้วก็ในกรุงเทพเนาะที่เขามีทำฝนเทียม แต่บ้านพี่ยังไม่เห็นเลยเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองนะคะทั้งที่จังหวัดพี่เป็นจังหวัดที่มี ถือว่ารายได้สูงนะคะ อุ้ยบ่นนะคะพูดไปแล้วก็บ่นนะคะ <laughs> ทางนี้เสริมทุกตัวที่มีปรึกษาหมอฉีดวัคซีนตลอดมีผลเสียไหม ไม่มีค่ะฉีดค่ะสามารถฉีดมือเท้าปากพร้อมกับไข้เลือดออกได้ไหมคะอันนี้ปรึกษาคุณหมอที่คลินิกแต่ว่า ไม่อยากให้ฉีดพร้อมกันนะโดยส่วนตัวถ้าไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าการฉีดพร้อมกันเวลาที่มีอาการข้างเคียงบางทีมันแยกไม่ออกว่ามันจากวัคซีนอะไรนะคะ เนี่ยทาง สวัสดีนะคะ TikTok วันนี้พี่กันตั้งตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะขอหัวใจนิดนึงยังไม่ถึงพันนะคะหัวใจพี่กันหน่อย2 ขวบ 3 เดือนยังติดเต้า ให้เลิกยังไงไม่ยากค่ะลดมื้อกลางวันก่อนให้กินนมอื่นให้อิ่มกินข้าวให้อิ่มนะคะ แล้วก็อาจจะอ่านนิทานด้วยนะคะบ๊ายบายขวดนมมันจะมีนิทานเรื่องนี้นะคะ บ้านนี้3 ขวบยังขอจุ๊บเต้าแม่ทุกวันจุ๊บได้เลยค่ะ จุ๊บเต้าแม่เสริมความผูกพันเสริมสายใยนะคะ คาวาซากิได้ใช่ใช่ใช่นะคะก็คือเป็นคาวาซากิเชื้อนำ เป็นได้เป็นจากเชื้อไวรัสนะคะเอ๊ะพี่กันไม่ได้พี่กันข้ามไม่ได้พูดคาวาซากิไปมั้งขออภัยด้วยนะคะก็คือเป็นหนึ่งในเชื้อไวรัสนะคะ แบคทีเรียเชื้อราก็เกิดได้นะคะโปรโตซัวด้วยนะคะตอนนี้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะคนโตคนเล็กกำลัง4 เดือนน้องผ่าคลอดเอาใจช่วยให้ถึงเป้าหมายแรกนะคะ6 เดือนขึ้นไปค่ะทุกคน เวลาที่พี่การต้องไปแนะนำคนไข้ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะ คือพี่บอกเลยว่าบางครั้งพี่ก็ คือมันเป็น จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าถ้าคุณคลอดลูกเป้าหมายแรกคุณต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่เหมือนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะนมแม่เป็นนมตัวเลือกแรกนะคะที่เราควรจะให้ลูกแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแม่ให้ไม่สำเร็จหรือนมแม่ยังมาน้อยอยู่แม่จะเสริมอย่างเงี้ยเก่งก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้อะไรของคุณแม่แต่ขอให้โอเคเราได้พยายามแล้วถ้าไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จนะคะแต่ขอให้เป็นหนึ่งนมหนึ่งในใจของคุณแม่ที่มาเป็นอันดับหนึ่งเนาะและที่เรามีลูกนะคะ คนโตกินนมแม่ถึง4 ขวบแต่คนอื่นบอกให้ไปก็ไม่มีประโยชน์จริงไหม อ๋อ มีประโยชน์นะคะ นมแม่ก็ มันยังมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยกัดกินเชื้อโรคอยู่ ยังมีภูมิคุ้มกันอยู่ แต่แค่ว่าสารอาหารหรือพลังงานมันจะไม่พอนะ มันก็ต้องกินข้าว นะคะ ช่วยแคลเซียมก็อาจจะต้องกินพวกโยเกิร์ตชีสอะไรอย่างเงี้ยช่วยนะคะ มีประโยชน์ เพราะไงบางคนไข้พี่กัลชอบบอกว่า นมแม่ยังมีประโยชน์อยู่แล้วแหละ เพราะแม่ก็กินอาหารนะคะ ไม่ถ้าวัวควายมันนมวัวเขาบอกว่านมวัวกินหญ้าอันนี้คนไข้คุณแม่ท่านหนึ่งบอก ทำยังไงให้เลิกดูดนิ้วได้บ้างบอระเพ็ดฟ้าทะลายโจรทานิ้วก็ดูดค่ะ <laughs> โอ้ my god จะยากมากค่ะ ยากมากต้องเบี่ยงเบนความสนใจอย่างเดียวค่ะ เอามือมาทำกิจกรรมอื่น ต้องดูว่าเขาดูดตอนไหนตอนง่วงนอน ก็ต้องพยายามให้เขากล่อมตัวเองให้ได้ด้วยวิธีอื่น เนาะ แม่อายุ47เอ้าเห็นแวบๆไปไหนแล้ว ไหนนะคะ อยากตอบคำถามนี้คุณแม่แม่อายุ47สารอาหารนมแม่จะน้อยกว่าแม่อายุน้อยไหมคะ น้องอายุ9เดือนน้องยังไม่ค่อยยอมทานอาหารจำเป็นต้องเสริมนมผงไหม แม่อายุ47สารอาหารในนมแม่นะคะ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับอาหารที่แม่กินค่ะคุณแม่บำรุงตัวเองนะคะแม่ไม่ต้องคำนึงถึงอายุนะคะ แม่บำรุงตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะพวกกลุ่มวิตามินดี อาหารที่มีวิตามินดีอาหารที่มีโอเมก้า DHA นะคะตัวนี้นะคะ ที่ จะทำให้น้ำนมแม่มีคุณภาพวิตามิน A วิตามินดีวิตามิน B โอเมก้า DHA นะคะคุณแม่กินอาหาร เสริมไม่ใช่กินอาหารที่มีสารอาหารพวกนี้ให้ครบ ถามว่าถ้าเราไม่ได้กินเราขอเป็นอาหารเสริมได้ไหมก็เอาที่สะดวกเลือกที่ปลอดภัยนะคะ9เดือนอะไรนะ9เดือนยังไม่ค่อยยอมทานอาหารจำเป็นต้องเสริมนมผงไหมไม่จำเป็นค่ะให้กินนมแม่ต่อไปแล้วก็ ก่อน1ขวบนมยังเป็นหลักนะคะ2ขวบจุด7เดือนยังไม่ยอมทิ้งเต้าค่ะ การเลิกเต้าอยากให้เป็นการตกลงร่วมกัน2ฝ่ายระหว่างลูกและก็แม่ถ้าเราเลิกเต้าประมาณ 3-4 ขวบ ลูกจะมีความทรงจำที่ดีและก็จะยังจำได้ว่ายังเคยดูดเต้านมแม่ค่ะ โอเคนะคะตอบไม่หมดทุกคำถามเดี๋ยวไปหลังคุยกันใหม่นะคะ บ่ายโมงแล้วนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามพี่การนมแม่ทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube พี่การฝากด้วยแล้วก็รวมถึงทาง TikTok ด้วยนะคะมีโอกาสก็จะโผล่มาไลฟ์เป็นประจำนะคะเที่ยงครึ่งนะคะโดยประมาณนะคะก็ จะคอยติดตามเพจพี่กันไว้นะคะวันนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ